หมูชาชูที่ร้านเนี่ยมันจะละลายในปากเดี๋ยวได้ลองทานกันแล้วจะรู้ว่ากินแล้วเหมือนละลายในปากบางทีคีบมายังแทบจะหลุดเลยโอ้น้ำซุปที่ร้านเนี่ยเคี่ยว สี่สิบแปด ชั่วโมงถ้าเป็นซุปกระดูกหมูเราจะมีที่เป็นซุปไก่ด้วยก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเส้นของเราเนี่ยใช้จากโรงงานที่ทำส่งออกให้กับประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเชฟญี่ปุ่นระบุมาเลยว่าจะต้องเป็นเส้นของที่นี่ที่นี่เท่านั้น สวัสดีครับพี่สุธีนะครับก็เป็นเจ้าของร้าน Misawa Ramen Misawa เนี่ยมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเลยตัวมันเองอ่ะแปลว่าสายน้ำสายทานทางเจ้าของเนี่ยก็เลยออกแบบลักษณะของเป็นเลขสามซึ่งเป็นเลขมงคลของทางญี่ปุ่นแล้วก็ให้เหมือนมีรอยยิ้มลูกค้ามาทานแล้วจะมีความสุข signature ของเรามีอยู่ สาม เมนูออกแบบให้กับสาขาที่ประเทศไทยโดยเฉพาะเมนูแรกก็คือมิซาวะพรีเมียมทงคตสึจะเสิร์ฟด้วยซุปกระดูกหมูเข้มข้นท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งโฟมที่ทำมาจากซุปกระดูกหมูเข้มข้นอีกทีหนึ่งเมนูที่สองราเมงเนื้อวากิวเราจะใช้เนื้อวากิวเนี่ยแผ่ลงมาบนราเมงแล้วก็มา burn ไฟให้กับที่โต๊ะลูกค้าก็สามารถจะเลือกได้ว่าอยากได้ความสุกระดับไหนพร้อมกับมีทั้งตัวซอสจิ้มสำหรับเนื้อโดยเฉพาะซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางร้านอันที่สามจะเป็นอาบุระโบเนะกระดูกหมูเนี่ยท่อนใหญ่นะครับมา grill ก็เสิร์ฟพร้อมกับราเมงของเรา น้ำซุปที่ร้านมีทงคตสึมีโชยุก็มีชิโอะโดยเป็นซอสโชยุที่หมักจากจังหวัดมิเอะกับโตเกียวส่วนชิโอะเป็นซุปเกลือจากโอกินาวาซึ่งเป็นแหล่งเกลือที่อร่อยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเส้นของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเส้นสดนะครับแต่ว่าใช้จากโรงงานที่ทำส่งออกให้กับประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเชฟญี่ปุ่นระบุมาเลยว่าจะต้องเป็นเส้นของที่นี่ที่นี่เท่านั้น ร้านอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระครับชั้นสามโซน dining วันธรรมดาก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงปิดประมาณ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มศุกร์กับเสาร์ประมาณ สามทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่งสามารถติดต่อทางร้านได้นะครับที่ ศูนย์ หก สี่ หก หก ห้า สอง หก หก ห้า ติดตาม Facebook ของเราได้ที่ Misawa Ramen นะครับ เราจะยังคงรักษามาตรฐานแล้วก็ create เมนูใหม่ๆเพื่อให้เมื่อกลับเข้ามาทานกับเราแล้วมีความสุขเหมือนกับได้ไปทานราเมงที่ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ